น้ำมันหอยปลาหมึกกันค่ะ กระเทียมที่เราโขลกเอาไว้ ยังไม่หอม รอเครื่องแกง ใส่ปลาหมึกปลาหมึกยักษ์ ใส่รสดีค่ะ ชูรสจ้ะ ซีอิ๊ว ฝาเขียว เอาพอดีหอม ต่อไปน้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำใส่ตามชอบ ที่ที่เราหั่นไว้ สวยงาม ด้วยกะเพราค่ะเพื่อนๆ หมึกเราผัดเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ หน้าตาสวยงาม ใครชอบ เรียบร้อย อืม